Stop! And stop! You don't stop!
Onslaught.
ปลดล็อกความสามารถสูงสุดของ Bijan ด้วยสิ่งนี้ Bijan หรือหมาทะเลทรายที่ผมเรียกเนี่ย หลังจากที่ผมได้หยิบไปเล่นสักพักหนึ่ง ผมก็พบปัญหาอยู่ประมาณ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง เมื่อศัตรูเอาหน้ามาถูใกล้ๆกับ Bijan Bijan จะไม่สามารถใช้ skill หนึ่งได้ ใช่ครับ อาจจะงง Bijan เป็นลูกเสือ Bijan มองไกล และศัตรูอยู่ใกล้ๆตรงหน้า Bijan เขาก็จะ มองไกลซะเหลือเกิน <laughs> อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือ Bijan เป็นตัวที่ damage ล้นเหลือจนผมตกใจมากๆ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะจบ damage ได้ในหลาย ๆ ครั้ง เพราะฉะนั้น spell ชิ้นนี้เอามาลดช่องว่างเพื่อรีดพลังสูงสุดของ Bijan โดย skill Challenger ชิ้นนี้นะครับนอกจาก stun เพื่อให้ Bijan สามารถหวดศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดเกราะเวทและเกราะกายภาพเป็นเวลา สองจุดห้า วินาที ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ Bijan burst damage ได้แรงมากๆ ในขณะที่เขาใช้ combo โดยเซตนี้จะแรงจะโหดจะดีขนาดไหน เราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันครับไป Bijan ในเกมนี้เราเล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะครับ แล้วก็หยิบ skill Challenger ของเราออกมาอย่างที่เราได้คุยกันไว้ข้างต้นนั้นนะครับผม เริ่มเกมมา skill มนุษย์ดง Activated ก็ต้องทำงานฮะ ยอดมนุษย์ดงที่ดีที่สุดก็คือ Bijan แล้วนะครับณจุดจุดนี้ ซึ่งตัวที่เราเจอนั่นก็คือพ่อหนุ่มวิบวับนะครับมูราดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะตบมูราดให้อยู่หมัดได้ยังไงนะครับ เริ่มแรกก็รีบฟาร์มให้เวลสองก่อนเขาเพื่อนนะฮะ จะได้มีทั้ง stun แล้วก็มี skill สองที่หวดยับยับ skill มนุษย์ดงอย่าให้ขาดนะครับ กดดันเลนตรงข้ามเอาไว้เสมอนะครับผม ต่างคนต่างมนุษย์ดงดูซิใครใจนิ่งกว่ากัน ใจนิ่งกว่า <laughs> วืดไปหน่อยวืดไปหน่อยครับ พวกเขามาฮะ พวกเขามาแต่โอ้โหดูดิดู damage เราดู damage เราดู damage <laughs> แรงจัด แรงจัดประหยัดจริงนะนี่คนในเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเนี่ย เมื่อเขาเผลอเราก็มาฟาร์มต่อนะครับ อย่าไปสนใจอะไรมากครับ เอาให้เวลสี่ให้ได้ไวที่สุดก่อนนะฮะ เพื่อจะได้รีด damage ได้อย่างสูงสุด บอกเลยว่าฟาร์มหมดไม่สนหน้าใครครับ ตอนนี้เราเวลสี่ในขณะที่มูราดยังเวลสามอยู่ครับ ฟาร์มหมดอะ <laughs> ฟาร์มให้หมด ได้เวลาโชว์ศักยภาพเนาะครับผม โอ้โห ดูดูการเอา object <laughs> เร็วจัด จัดว่าเร็วมากครับ ของชิ้นแรกที่ผมออกมาก็คือดาบก่อนนะ ก่อนที่จะออกรองเท้านะ เผื่อฟลุก burst damage ได้แรงๆนะ แล้วเราก็มาถึงจังหวะเฉิดฉายของหมาทะเลทรายครั้งแรกของเรานะครับผม เตรียมตัวให้พร้อมนะข้างตรงกลางมีประเด็น จัดไปครับ จัดไปครับ เอ้ย ยัด ยัดเข้าให้ ดู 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 damage เขากด stun ไปครับ กด stun แล้วเจาะเกาะไป สองจุดห้า วินาที โอ้โห โฟเรนยังหงาย โฟเรน <laughs> โฟเรนยังหงาย หน่องเตี้ยมาช่วยครับตอนนี้ ตอนนี้ถ้าผมเข้าไม่ดีผมก็ตายฮะ ให้หน่องเตี้ยไปจัดการ <laughs> นี่ เสร็จหน่องเตี้ยนะครับผม ในจังหวะที่ผมกำลังกลับบ้านอย่างสบายใจ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไปดิครับ อยู่ทำไม <laughs> หิวจัด ผมก็เลยพิมพ์ถามไปว่าไม่ได้กินข้าวเหรอ เขาตอบมาว่ายังไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนฮะ โอ้โห สุดยอด แกทำให้หมาทะเลทรายต้องแปดเปื้อนนะครับผม ทีนี้เราถึงเวลาล้างแค้นมาเร็วหน่องสกอยของพี่ <laughs> หน่องสกอยนี้เรียกว่าต้องไป up skill การเป็นสกอยมาใหม่นะ โดดขึ้นซ้อนไม่ทันฮะ แต่เราก็ล้างแค้นไว้ได้เรียบร้อยแล้วหนึ่ง จังหวะนี้ภาพมันค้างไปนิดหนึ่งขออภัยนะครับผม เรามาดูจังหวะ burst damage เป็นไงชุดเดียว ชุดเดียว ชุดเดียวครับ คือไม่ทันได้วิบวับครับ ขอแค่ skill หนึ่งให้โดนนะ แล้วกด stun เมื่อกี้ผม stun ทำให้เขาเสียจังหวะไปนิดหนึ่งครับแล้วก็เลย burst damage ตุยไปเลยจ้า ถึงเวลาที่หมาทะเลทรายจะได้เฉิดฉายอีกครั้งครับ ตอนนี้เขาเอา objective กันอยู่นะฮะ โดดเข้ามาโถมครับ โถมนี่ สำหรับ combo ที่ดีที่สุดของ Bijan ในการ burst damage นะฮะทุกคนต้องจดจำเอาไว้นั่นก็คือการที่เรากด ulti และโดดก่อนที่จะชนกับศัตรูนะครับ เพื่อเราสามารถที่จะใช้ skill หนึ่งได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงถือว่าเป็นการ burst สองครั้งหรือ stun ไป สองทีฮะแล้วก็ค่อยยัด skill สองรัวๆกันไปอีกนะฮะรอบที่แล้วพลาดรอบนี้แก้มือฮะเราจะจะได้เห็นจังหวะที่ fight กับมูลาดอย่างเต็มๆนะฮะเขาโยกหลบเราก็เลยโดดลง <laughs> โดดลงแล้วซัด stun เห็นไหมเห็นไหมจังหวะ stun ฮะตัววิบวับเนี่ยก็เรียกว่าตายเลยเพราะด้วยความที่ damage เขาแรงอยู่แล้วนะ Bijan เพียงแต่ว่าบางทีเขา mobility เขาไม่ได้สูงเป็นตัวที่ค่อนข้างช้า ถ้าเกิดเอา spell ตัวนี้หรือว่า skill นี้มาช่วย มันก็จะช่วยให้เราทำ skill ทำ combo ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ คนจริงเขาตีป้อมครับตำนานคนจริงตีป้อมมีอยู่จริงฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ซัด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  skill หมดแล้วทำไง skill หมดแล้วหนีสิจ๊ะ <laughs> อยู่ทำพรื้อยู่ทำพรื้แล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการล้วง carry ที่ดีดูและจำนำไปใช้นำไปใช้นะครับนำไปใช้แล้วก็ดูแล้วก็จำแล้วก็นำไปใช้ จังหวะที่ผมตายผมก็เปิดสกอร์ขึ้นไปดูบ้าเฮยาเตะ kill ไปแปดตายหนึ่งไปเอา kill มาจากไหนเยอะแยะวะเราว่าเราเกิดแล้วนะดันเฉิดไม่ได้เพราะเฮยาเตะโถยได้เวลาเฉิดฉายอีกครั้งครับตอนนี้บอกเลยว่าทีมฝั่งนู้นก็ค่อนข้างที่จะเกิดเลยโถมเราสะบัดและอย่างที่บอกครับเราก็ burst ด้วย combo ที่แรงที่สุดเร็วที่สุดนั่นคือการโดดลงก่อนที่จะกด skill หนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการ combo ด้วยนะบางทีเรา combo กับเพื่อนอย่างเงี้ยอาจจะต้องชนให้เต็มๆนะครับเพื่อให้เพื่อนไม่โดดล่วงลงมากลางทาง ถึงเวลาหิวป้อมถึงเวลาช่อง burstblood <laughs> มาแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้โถมสุดความสามารถครับฝั่งนู้นก็พยายามกันสุดความสามารถแต่บอกเลยว่าพี่ยอนของเราตอนนี้เริ่มเกิดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเอา damage เข้าสู้ครับโล่ที่ดีที่สุดก็คือดาบที่แรงที่สุดนั่นเองนะเอาดาบเข้าสู้ครับผมเพื่อช่วยเพื่อนโอ้โหใช้ damage ยัดอย่างเดียวครับยัดไฮยาเตะคือแบบแรงมากครับแต่โอ้โหเจอ counter skill เข้าไปครับด้วยการกด ulti ยัดหน้าเข้าไปไฮยาเตะก็หงายเงิบไปเลยทีเดียวเขาทำช่ำไงเขาทำเกิดไงแต่เราเฉิดฉายกว่าว่ะรอบนี้ I wonder if you know thing really in Tokyo yo ไปเลยครับผมจังหวะนี้พลิกลุยสวนครับพลิก กระจุยกระจายทาร่านี่เรียกว่าละลายเป็นน้ำนะครับผมโอ้โหดูเพื่อนเพื่อนเราโอ้โหไม่หวั่นกับฟอร์เรนฮะฟอร์เรนเกมนี้บอกเลยว่าไม่ช่ำเท่าไหร่ไม่ช่ำเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นก็เลยเสร็จเราไปนะครับผมข้างล่างหมีประเด็นอีกครั้งหนึ่งหมีประเด็นอีกครั้งหนึ่งอย่ายอมให้เสียศักดิ์ศรีครับกด stun เข้าไปหนึ่งทีเรียกว่าชะงักไปหนึ่งครั้งแล้ว ulti เข้ามาจังหวะนี้จังหวะนี้ตัวเฉิดฝั่งนู้นเจอกับเฉิดฝั่งนี้ครับศึกศักดิ์ศรีครับของตัวเกิดทั้งสองฝั่งนะครับผมเรียกว่าโถมเข้าไปจังหวะนี้ทุกคนคิดว่าไงคิดว่าไงจบได้หรือไม่จบใช่ไหมแน่นอนทุกคนคิดว่าจบได้เพราะมันเกิดอยู่ตัวเดียวครับผมแต่เพื่อน Hello Hello เหลือ เหลือยอนตีบ้านอยู่คนเดียวโอ้โห ไม่เป็นไรสงสัยเพื่อนชอบเกมตึงครับเราจัดเกมตึงให้เขาไปหนึ่งทีครับผมโดดเข้าไปนี่ burst combo แบบรัวๆนะครับบอกเลยว่าไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวครับผม จังหวะนี้นะทุกคนจะได้เห็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง Bijan กับน้องเตี้ยนะฮะน้องเตี้ยปิดโซนฝั่งนู้นผมโซนฝั่งนี้ครับน้องเตี้ยยันเข้าตรงนู้น stun ไปหนึ่งทีทุบไปไม่โดนไม่เป็นไรครับน้องเตี้ยเรายังคงหิวอยู่กด ulti เข้าไปครับซาต้านี่หน้าหงายเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ ulti มาอีกทีกะเข้าไฮยาเตะแต่เข้าไม่ได้ก็เลยเข้าซาต้าไปแล้วเรียบร้อยครับผมพูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องแล้วจังหวะนี้เกิดขึ้นมาโดนยกเข้าไปหนึ่งทีแล้วมาดูความสามารถของหน่องเตี้ยนะหน่องเตี้ยช่างหิวเหลือเกินหิวเหลือเกินไปฟอเรนติโนทั้งที่ควรจะมากลางผมเห็นแล้วแบบเอาเพื่อนไปกลางหมดแล้วหน่องเตี้ยต้องกลับมาช่วยเขาฮะต้องกลับมาช่วยเขาอีกทีฮะเกือบที่จะเสียให้กับฟอเรนติโนแล้วจังหวะนี้ได้ไปอีกหนึ่งตัวคิดว่าจบไหมคิดว่าจบไหมจบเถอะนะ <laughs> ต้องจบเถอะหน่องเตี้ยยังคงจะเอาอยู่ครับหน่องเตี้ยเราไม่ลดละความพยายามยังไงเกือบตายไหมตายไปว่ะพี่ยอนเราตายแต่ไม่เป็นไรครับ damage เราเหลือเฟือเหลือเฟือคนจริงตีบ้านคนจริงตีบ้านหน่องเตี้ยยังตีกับฟอเรนติโน <laughs> แล้วโดนโดนฟอเรนติโนเก็บไปด้วยไงประเด็นเนี่ยฮะโอ้โห เป็นอันจบเกมครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับอยากให้ช่องนี้มียอดวิวถึง สองหมื่น เร็วๆนะครับจะได้กลับไปอยู่ เอ็ม ซี เอ็น สังกัดนะครับใครใจดีช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคนละหนึ่งวิสองวิของทุกคนมีประโยชน์กับเรามากเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายจ้ะ